สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมกันค่ะ และสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่ปีใหม่คือเดือน ปีพ.ศ. 2564 นะคะ และในคลิปนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ว่าเป็นอย่างไร ปีพ.ศ. 2564 นี้คือปีฉลูนะคะ ปีฉลูนี่หมายถึงปีวัวทองในปีนี้นะคะ ดังนั้นเรามาดูดวงชะตาท่านว่าท่านจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองตามปีวัวทองหรือไม่นะคะ เรามาตรวจเช็คดูกัน ทีนี้ในการตรวจเช็คดูดวงชะตากับแม่หมอนี้ ราศีเมษนี้แม่หมอหมายถึง ท่านที่เกิด ระหว่างวันที่ 16 เมษายนไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีอะไรคศอะไรก็ตาม ขอให้เกิดอยู่ช่วงวันที่ 16 เมษาถึงวันที่ 15 พฤษภานะคะ ท่านจะเกิดปีอะไรคศอะไรก็ตามขอให้เกิดอยู่ในช่วงนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาจากแม่หมอนี้จะตรวจจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ จะอิงจากไพ่ยิปซีแม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาใดๆนะคะ ราศีเมษก็คือราศีเมษไม่ใช่ลัคนาราศีเมษนะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วย ไม่ว่าท่านจะเกิดเวลาอะไรก็ตาม <coughs> ไม่เกี่ยวกับการมาดูดวงกับแม่หมอ เพราะแม่หมอไม่เอาเวลามาทำนายโชคชะตา แม่หมอจะ เอาเฉพาะท่านที่เกิดในวันที่ 16 เมษายนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นเกณฑ์ในการทำนายโชคชะตานี้คือราศีเมษนะคะ โอเค เมื่อเข้าใจตามนี้แล้วเรามาตรวจเช็คดวงชะตาท่านว่าเป็นอย่างไรในปีนี้เดือนนี้ เรามาดูสภาพทั่วๆไปนะคะ ดวงชะตาของท่านในช่วงจังหวะเดือน กุมภาพันธ์นี้ ดูมันไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่ในด้านแห่งความคิดความอ่านของท่าน คือในตัวท่านนี้ความคิดของท่านนี้ในช่วงจังหวะเดือนกุมภานี้มันเปลี่ยนแปลงใหม่จากเดือนที่ผ่านๆมาท่านอาจจะไม่คิดอะไรให้มันยุ่งยากซับซ้อนไม่ได้ตึงเครียดพอมาสู่เดือนกุมภานี้ท่านมีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา จริงๆแล้วเรื่องราวหลายสิ่งเข้ามานั้นมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตสำหรับท่านหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องราวกับสังคมที่ท่านอยู่หรือเรื่องราวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องราวกับครอบครัวของท่านหรือหลายสิ่งหลายอย่างมันมารวมกัน แล้วมันมาเป็นปัญหาให้ท่านต้องเอามาแก้ไข ดังนั้นเมื่อท่านจับเอาปัญหาต่างๆเข้ามาแก้ไขแล้วปรากฏว่าการแก้ไขของท่านนี้มันอาจจะยังไม่ลงเอยได้ดีอย่างที่ท่านอยากจะให้เป็น มันเหมือนมันยังบกพร่องอยู่นะคะดังนั้นท่านก็เลยตึงเครียดมากเพราะว่าท่านนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลยว่า ท่านนี้เก่งมีศักยภาพดีมากในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนรวม ท่านเชื่อมั่นในฝีมือของท่านแต่พอมาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ ปรากฏว่ามันไม่เป็นดังที่ท่านอยากจะให้เป็นนะคะมันเกิดการผิดพลาดนะคะ ดังนั้นท่านก็เลยเป็นทุกข์เป็นกังวลทุกข์ใจลุมๆอยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามาตรวจเช็คเจาะดูด้านการงานก่อนนะคะมาดูด้านธุรกิจการงานของท่านในเดือน กุมภาพันธ์นี้ด้านการงานนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้าง ร้านอันใดก็ตามนะคะช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้ธุรกิจการงานของท่านไปได้ดีนะคะโอเคดีมากเลยนะคะท่านไม่ได้ตึงเครียดในด้านการงานเลยธุรกิจการงานดีมั่นคงหากแม้นว่าท่านต้องการที่จะวางโครงการ ที่จะพัฒนาด้านธุรกิจการงานของท่านให้ก้าวหน้าก้าวไกลท่านก็สามารถทำได้และประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะ และหากท่านต้องการขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอันใดที่จะมาเพิ่มพูนด้านการงานของท่านนี้ให้มันมีการพัฒนาได้ก้าวหน้าได้ก้าวไกลได้ไวได้สำเร็จดียิ่งท่านก็สามารถที่จะกระทำได้และสำเร็จนะคะ ทีนี้มาดูด้านธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงการงานของท่านนี้ดีมากเลยนะคะจะมีคนมากหน้าหลายตามากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการท่านเยอะเลยจะมีผู้คนบอกต่อบอกต่อในสินค้าของท่าน แล้วก็จะหลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจของท่านทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มในการงานดีมากเลยนะคะอาชีพอะไรก็ถูกโฉลกท่านไปหมดเลยนะคะภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้การงานดี ไม่ดีแต่ที่แม่หมอบอกว่าเป็นทุกข์เป็นกังวลในเรื่องไม่ใช่ของตัวเองนั่นแหละ ทีนี้ <coughs> ต่อไปเรามาดูด้านการเงินโอเคการงานดี มาดูการเงิน ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี เมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของท่านเหมือนฟ้าเปิดทางให้กับท่าน ฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาด้านการเงินของท่านดีมากๆเลยนะคะ ท่านประสบความสำเร็จในการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ว่าท่านมีแนวคิดไอเดียโครงการอะไรจะทำอะไรในด้านการสร้างเงิน ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินไปหมดเลยนะคะจะเป็นเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเป็นเงินจากช่องทางนั้นจะเป็นเงินจากช่องทางนี้หรือท่านต้องการที่จะได้ เงิน สร้างงานให้ได้เงินเดือนขึ้นได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็ประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะอยากได้ขั้นได้ตำแหน่งในงานในเงินก็ประสบความสำเร็จดีมากนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นจังหวะเดือนที่ดีในด้านการงานและการเงินโดยเฉพาะการเงินเนี่ยท่านได้เป็นปลื้มในการเงินดีมากเลยนะคะเงินสะพัดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นกอบเป็นกำดีมากๆเลยนะคะเป็นช่วงจังหวะ หากแม้นที่ผ่านมาดวงการเงินทำให้ท่านนี้ซบเซาทำให้ท่านเครียดพอมาสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านได้เป็นปลื้มมากในด้านการเงินนะคะ โชคดีจริงๆค่ะในด้านการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะยิ้มยิ้มรับโชคการเงินได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ เรามาดูด้านแห่งความรักทั่วๆไปแล้วเนี่ย ท่านจะมีความสุขในความรักเพราะว่าจะมีความรักเข้ามาสู่ตัวท่านนะคะ แต่ทีนี้แม่หมอจะมาแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักคนโสดก่อน คนโสดหากแม้นว่าที่ผ่านมายังไม่มีใครมารักมาชอบยังว่างเปล่ายังว่างเปล่าอยู่พอมาสู่เดือนกุมภานี้เดือนกุมภานี้เป็นเดือนแห่งความรักเป็นเดือนวาเลนไทน์เป็นเดือนแห่งความรักดังนั้น ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะโชคดีในความรักสำหรับคนโสด จะมีคนมารักมาชอบมาจีบมาขายขนมจีบให้ท่านมากมายเลย หรือท่านที่มีคู่รักอยู่แล้ว ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านกับคู่รักนี้ก็สวีทหวานกันดีนะคะ เป็นช่วงเดือนแห่งความรักที่ท่านจะสำเร็จและสมหวังสมปรารถนานะคะ ท่านที่มีคู่แล้วหากท่าน วางแผนในอนาคตที่จะอยากจะครองคู่ครองเรือนกัน ก็สามารถกระทำได้ให้เห็นเป็นรูปธรรมได้นะคะ สามารถที่จะเอ่ยตกลงแต่งงานมั่นหมายกันได้สำเร็จเลยนะคะ หรือหากท่านไม่ต้องการที่จะแต่งงานในช่วงเดือนไม่เอ่ยปากแต่งงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์สำหรับคนโสดที่มีคู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ท่านก็ยังมีความสุขทั้งใจและกายอยู่นะคะ ยังสวีทหวานซึ่งกันและกันดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะดีมากๆเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ 1ละการเงินดีที่1 2ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปแม่หมอจะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับ ท่านที่เป็นความรักคนที่มีคู่นะคะ ความรักคนที่มีคู่นี้หมายถึง คนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียน มาอยู่รวมกันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนี้คือความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์คนที่มีคู่นะคะ สถาบันครอบครัวมันก็ยังโอเคดีมั่นคงอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ถ้าว่าความรักความผูกสัมพันธ์ระหว่างท่านสามีภรรยา มันอาจจะยังนิ่งๆ คือหมายความว่ามันยังไม่สวีทหวาน ถึงแม้ว่าเดือนกุมภามันจะเป็นเดือนแห่งความรัก เป็นเดือนวาเลนไทน์แห่งความรัก ท่านก็ยังไม่สวีทหวานต่อกัน ดูยังจืดชืดเย็นชาต่อกัน ที่มันเป็นเช่นนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่า ท่านสามีและท่านภรรยาก็ต่างมีสมองมีแนวคิดที่จะสร้างงานสร้างเงินเพื่อที่จะมาพัฒนาครอบครัวตัวเองนี้ ให้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลเพื่อลูกเพื่อเต้านี่แหละ ดังนั้นก็อาจจะยังไม่มีเวลาที่จะมาสวีทกันนะคะ ทั้งๆที่เป็นเดือนแห่งความรักก็ยังไม่เสียสละ มาหวานกัน ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานสร้างเงินอย่างเดียวนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูด้านเคราะห์ เคราะห์ถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนี้ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆ แต่เคราะห์ที่จะเกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นจากแนวความคิดของท่าน แนวความคิดของท่านในช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์นี้มันไม่เหมือนที่ผ่านมา เพราะท่านเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆท่านมีความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าท่านจะจัดสรรเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ท่านมักจะประสบความสำเร็จดีและไม่มีข้อบกพร่องอันใดเลยแต่พอมาสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่ว่า แนวความคิดของท่าน ที่ท่านมั่นอกมั่นใจในการกระทำในบางเรื่องบางอย่าง ท่านมั่นใจมากๆว่าจะต้องประสบความสำเร็จและจะไปได้ดีมากๆเลยเอาไปเอามาแล้วมันพลิกล็อก เมื่อมันพลิกล็อกทำให้ท่านนี้เครียดมาก เครียดมากก็ เครียดทั้งร่างกายและเครียดทั้งด้านจิตใจนั่นแหละนี่คือข้อของท่านดังนั้น สถานการณ์แรกๆที่แม่หมอบอกว่า มีความทุกข์ความกังวลก็อย่างนี้แหละ มันตึงเครียด จริงๆแล้วมันไม่มีตัวปัญหาใดๆมันตึงเครียดในที่ท่าน วางเป้าหมายไว้สูงมากแล้วมันก็ ไม่ได้สูงแล้วมันก็ตกลงมาหวบอะไรลงมาเงี้ย ท่านก็เลยเป็นทุกข์นะคะ อย่างอื่นไม่มีทุกข์เลยนะคะ นี้กล่าวโดยสรุปแล้ว ดวงชะตาของท่านภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดีที่หนึ่งดีมากจริงๆคือการเงินนี่ดีมากได้เป็นปลื้มไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ การงานก็ดีดีแบบมั่นคงนะคะความรักก็ดีดีไปเรื่อยๆและความรักของคนโสดดีนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษดวงชะตาภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ และการ ดูดวงความแม่นยำความฉมังนี่มันจะเกิดจากคนหมู่มากนะคะไม่ได้ ความไม่แม่นยำจะเกิดจากคนหมู่น้อยนะคะถ้าหากใครต้องการที่จะมาดูให้เกิดความแม่นยำฉมังโดยส่วนตัวของเราแล้วก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านของแม่หมอที่นี่นะคะแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะโทรมาก่อนนะคะแม่หมอดูดวงชะตาทุกวันนะคะ และท่านสามารถที่จะถามปัญหาต่างๆที่ท่านมีนั้นได้ทุกเรื่องจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้านแม่หมอเราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้บางท่านนี้บ้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลจากบ้านแม่หมอหรือบางท่านไปทำงานที่ต่างประเทศ ต้อง การที่จะดูดวงกับแม่หมอเราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็มีความแม่นยำจะหมั่งเช่นเดียวกัน เพราะ ท่านก็สามารถที่จะมาเลือกไพ่ได้ด้วยตัวของท่านเอง และแม่หมอก็จะเอา วันเดือนปีเกิดของท่านมาผสมประสานกับไพ่ยิปซีนี้ให้เกิดความขลัง นั่นแหละเป็นความแม่นยำส่วนตัวของท่านโดยแท้จริงนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวก มาดูทางออนไลน์ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน ก็มาดูคลิปวิดีโอของแม่หมอมาเป็น FC ของแม่หมอประจำและตลอดไป แล้วท่านจะได้ล่วงรู้ ในการดำเนินวิถีของท่านในแต่ละช่วง เพราะแม่หมอจะตรวจดูดวงชะตาทุกเดือน ทุกเดือนทุกปีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะตรวจเดือนหนึ่งก็จะตรวจทั้ง 12 ราศีและตรวจไปเรื่อยๆทุกปีทุกเดือนจะอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ขอ ดูสถานการณ์ในอนาคตไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปเราจะได้ล่วงรู้ สิ่งไหนดีเราก็จะได้ล่วงรู้เพื่อที่จะได้เอามาจัดแจงจัดสรรให้มันได้ลงตัวไม่ได้ผิดพลาดได้นะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอหากท่านมีปัญหาอะไร คอมเมนต์ถามแม่หมอได้นะคะ มีเรื่องอะไรถามมาแม่หมอตอบคำถาม ให้กับท่านได้ทุกคนและตอบได้ด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะ ขอให้คอมเมนต์มาขอบคุณมากและขอขอบคุณ ท่านที่อยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชมรับฟัง และขอขอบคุณคนต่างประเทศ คนต่างชาติที่ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอที่ตรวจเช็คดูดวงชะตานี้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ Thank you so much ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้อย่าลืมก่อนจากกัน กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย